ไว้พอ โอ๊ยตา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 ย ตายตายดอก โต้มันดอกใหญ่นึกจะมาแผ่มันดอก จับผิดอันบ่จักน้อย
นี่ ปลานี่นี่เอาอยู่บ่
ปล่อย
ปล่อยเนาะ
น้องรัฐเฮ็ดหยังมื้อนี้น้องรัฐ
ตึกใส่ตึกใส่
จัก
ก็ยังสู้กิน ตำทั่วบ่
อันเช้าๆหันว่าสิ พากันไปลงแก่งเนาะแต่ว่าเฮาก็สิถ่ายบล็อกตอกแตกไปนี่เด้อพี่น้อง
เฮาก็สิบ่ได้กินข้าวก่อนไปอยู่บ่
ห้องท้องก่อนบ่
แม่นท้องมีแห้งก่อนครับไปเมื่อยแท้เด้
เออ ถึงเมื่อยหยอกซ่าเมื่อกี้นี่นะ
เออยังบ่เมื่อยหยอกเท้าหยอก
ไปถ่ากินอยู่ผุนซะอดเอา
ยังหยอกได้ มันจะแซ่บด้วยเฮาแบบหิวๆเดี๋ยวไปกินบุบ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 
เริ่มหิวอีกแล้วนี่
หิวกับไปกินเด้อจับแจ่วเท่านั้น
เมื่อย ขับรถมาไกลเมื่อคืนนี่มาบ่ได้กินข้าวบ่สุกคาแต่เมาบ่ได้เอาข้าวให้แขกกิน
เออ
รู้เรื่อง
ดื้อเอาข้าวให้พี่นายกินเมื่อคืนนี้
แม่
เอาแต่เบี้ยให้เพิ่นกินอันนะเมาสามพี่น้องเอ้ย
มันเลยเมื่อยเฮาบ่ได้กินข้าวมันตื่นขึ้นมันก็เมื่อย
เออ
บ้านเพิ่นก็บ่มีร้านค้าเลยครับร้านขายของขายหยังว่ามีอยู่3ร้านไปบ่มีหยังจักอย่าง
บ่คือบ้าน Khamseng เนาะบ้าน Khamseng นี่เปิด
โอ้บ้าน Khamseng นี่
มีทุกอย่างเนาะเปิด24 ชั่วโมงเนาะ
โอ้ยบ้านข่อยก็มีเด้อ
ได้ตลอด 24
แม่นเซเว่นหน่อยเลย
อืม
เอิ้นเซเว่นหน่อย
เชิญหน่อย
มีมันโคอย่างว่าขนาดว่าบ้านอยู่ในหลืบในซอกนะ
ดื่ม
โอ้ยบ้านข่อยก็มี
สัญญาณก็ 5G เนาะ
อยู่พุ่น
มีอีกได้ไปซื้อ M100
เอ็มลอยก็บ่มีเนาะ
ขอซื้อแน่เครื่องขวดก็บ่มีขายไป M100 ก็ได้
ยากมาอยู่นี่ยากอีหลีเอ็มร้อยก็บ่มี
เครื่องขวดเครื่องขวดพี่น้อง
เอาเล่นว่าหัวว่าม่วนกันไปครับเดี๋ยวถ้าติดตามส้มครับแต่ละช่องแต่ละอันนี้ไปผู้ใดมักแบบใดมุมใดก็เบิ่งเอา
แม่น ข่อยก็ ข่อยก็สิถ่ายดังๆน้ำก้นเขานี่แหละเนาะ
ครับฝากเป็นกำลังใจ
ไปเฮาไปเก็บหมากถั่วไป
ไปไปไปครับแสงไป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 ทุกไป
ไปไปไป
ไป
ไปบักทั่วอยู่ไส
ไปไป
ลุกลุก อยู่ไสบักทั่ว
พาไปแน
บักทั่วญี่ปุ่น
่ พา
พูด
โอ้ย
ไปแน่
พูดพูดเบิ่งเบิ่ง
แดดเป็นแดดไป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 
เอ้ย บูไปป้าอีแม่เบิดเลย
ก็ เบื้องหลังเนี่ยผู้คนอยู่เบื้องหลังเนี่ยบุคคลเบื้องหลังนั่นน่ะ
เขาถ่ายคลิป
มุมเมียนฮะ
ส่วน
แล้วก็หนี้เบิด
เออ
นี่แหละได้อยู่ได้กินได้เห็นคลิปคันมาเฮือนบ่สุกก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ
บาสู้ก็เป็นคนจังสีเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือป้าแม่เห็นคนเดียวอ
บาสุกเป็นคนหล่อ
เพิ่นก็สิถ่ายเพราะมันคือซื่อดอกแต่คนเฮ็ดอีหลีน่ะพูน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 
ี เออ อีแม่แล้วว่าโอ้ข่อยเมื่อยนะแต่ละมื้อเฒ่าแล้วก็บ่ได้พักแล้วปะ
เฮ็ดกับข้าวตำบักหุ่งตำท่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เล็กน้อยแต่ผู้แต่งผู้เมียผู้เฮ็ดกินอีหลีน่ะแม่นผู้นั้น
เออ เมียนเฮือนเมียนซ่านเนาะ
ผู้จัดการใหญ่ คือนางเอกใหญ่ไหม
มันไม่ใช่ความจริงความจริงคือมีแต่บาสุกเฮ็ด
ไป พาแน่ พาไปแน่น้องสุคนหล่อคนงามคนใจดีไปไปแน่ไปแน่
โอ้ บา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 
พาไปแน่นะบัดใจเฮาเมื่อกี้หั่นดิ ไป
สินอนนี่
ลุก
โอ้ยมันแดดมันส่วงนี่ก็ยังสิส่วนกันไปโอ้
ลุก
อีหลักนี่เก็บบักทั่วซื่อๆก็ยังสิพากันไปหลายคน
หายแล้วบ่นี่
หืม ไปเห็นหยังหลายคนหลายดี
เอาหน้ามาถั่วน้ำลายหั่นดิ ก็สิเป็นส่วนๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปเฮ็ดหยัง
หายเลย แม่งอีสัง โอ้ยสุกเอ้ย
เฮ้ย
ส่งบ่
ส่งให้ข่อยเด้อคลิปนี้เด้อ
ส่งน้องน้อยบ่มีอันนี้
บ่มีหัวโหดเนาะ
บ่มีแนวมัดนี่ บักชุกคุยส่งคนนี้
ว่าสู้ก็เป็นจังซั่น
ไปเก็บอันนี้
จะแค่สองเพื่อนเด้อ
เดี๋ยวเสียมาอีกเอาอีกที่แทงเดี๋ยวท่าน
มันผูกไว้
ส่งมันเป็นดุ่มเป็นอันนั้น
มันผูกไว้
แม่นแนวมัด เบิ่งพี่น้องอันนี้คือบ้านยูทูบเบอร์เนาะ นี่หนึ่ง
เป็นกลมเป็นกลม ฮัลโหล
สอง
ไปลงทงเด้อ
แล้วก็ไม่ใช่อีก โอ้ผุนสาม
สามสี่สี่สองสามสองสามสองสอง
สี่เนาะพี่น้อง
สบายดีบ่น้อยๆคนร
แบบคือ
สบายดี
อ
โอ้หล่อ
นะอยากรอคือกันกับอ้ายจ้ะนะเอาเยี่ยมเทียบกันเห็นเยี่ยมเทียบกันดิ
คือว่าให้ส่งถือกัน
โอ้ย ไปเก็บบักทั่ว พี่น้องป้าดบักม่วงอันนี้เป็นลายดิ ไผน่ะมาปิดมันไปนี่
บ้าน
ป้า บ่
บ่แม่นเป็น
มันยังคมอยู่ จะต้องคันมันติดเดี๋ยวจะต้องเด็ดอันนั้นยอดมันออกน้อยๆเด็ดยอดมันออกมันจะฉีหมากจับลาย กือ ยืนน้องซ้ายบักซุก ยืนน้องซ้ายบัก เอาบ่ได้ก็อาบน้ำให้มัน อันนี้บ่ก็บักถั่วจะให้ใช้ละหมากมัน ใช้
ยอด
กินน้ำแดง สบายดอกบ่ได้จักดีนี่กินก่อนเดี๋ยว มันบ่ถามว่ามันคือไง
เพิ่นเก็บบักทั่วแก่ได้ไปตำ
มาหน่อยเก็บ
เออคือแข็งแต่จะเก็บในใส่
มาหน่อยเก็บตัวใด
เก็บตัวนั้น
ตัวสั่น
เป็นหมักทั่วอันนั้น
หมักถั่วปีบ่
มันแก่
หมากดำๆหั่นตัว ปาดงามอีดีเนาะไผได้ปลูกตัวนี้เนาะ
คุณแม่กับเอื้อย
วางคือมาเหี่ยวใส่ต้องแซ่บ
ว่ามันจะกินตะลุ่มบ่พี่นาย
ดูเรื่องอยู่ ว่าเลือกอยู่ หมดละ
เบิดแหละ
พอแล้ว
นิดๆหน่อยๆนี่อร่อย
เอาเบิดเอาเบิดเลย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเอาไว้
เบื้องนั้นเด้
เก็บ
เบื้องนั้นบ่มีจ้ะ
อืดโอ้ปลูกเต็มสวนอยู่
ในสวนก็มี
ปลูกเริ่มเธอแม่ปลูก
อีแม่ตัวนั้นข่อยปลูกได้สวนข่อยได้ตัวนั้น
บ่เป็นดอก อันนั้น
อุดมสมบูรณ์ออซอนบ้านเพิ่น
ฮักไปหยอดมันค่ะ ก็พออยู่ติเนาะจังสิ
นี่
จะแพงไว้เฮ็ด
เด้ๆอยู่ลมนี่พี่นาย
น้ำนี่เขาปลูกไว้กิน
น้องบ่ได้ใส่เด้อน้องบอกซื่อๆนี่
ก็ปลูกกินน้ำนี่แหละอ้ายเอ้ยเอา
นี่พี่น้อง
เขาบ่ได้ปลูกกินน้ำไรไดปลูกน้ำแขกโคตรมากอะ
3 โมงเด้
แขกกินเนาะทำนี่สิกินเบิด
ป้าคืออันมาดิโดมาดิโด <laughs> มาดิโอกับนาเดชน์
เออว่ะ
อันนี้นะเด็ก
คืออะไร
เออมาดิโอเสื้อแดง
อันนี้
เออว่ะ
เมาแล้วโอ้
อันเซียนดังจะเป็นเซียนดัง มาแล้ว เมาแล้วโอ้เฮ้ย
โอ้ยรอบ
น้ำมัดว่ะ
คนลุกวาบเลย มัดไว้อยู่มัดไว้อยู่
เตะสะดุด
เจ้าผ้าจะล่มจะตกไปหอดดาวก่อน บ่ได้บ่ได้บ่ได้เออหมักม่วงใหญ่เด้อสุก
เดี๋ยว
Khamseng อีกจะถ่ายข่อยได้ถ่ายข้างต่างเด้อ ก็จะไปลงอัน
เอาใส่เกลือไป
ไม่ได้ เกือบ
เกือบนะสุก
แซงไป
เกือบบ่
ถ่ายไปเลยบ่
บ่เมื่อยบักแต่ละมื้อเห็นได้ยินเสียงเจ็บเจ็บ
ต้องไปงุ้มอยู่เบื้องนะคุณแซง
ยอดเลย ลงนะครับลงมา มันจะเปียกนะ
เจ้าว่าตีง่วงก่อนสุกจะลงไว้พอ โอ๊ยตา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 ย
อ้าไป
ตายเดี๋ยวพวกก็สุกเลย ยี่ต้มข้าวตาได้เลยสุก
เงียว
นะกับดังหัน ตายตายดับ
ในแสง
โต้มันดอกใหญ่นึกจะมาแผ่มันดอก เด็ดบาปพัวบัวที่สุด
ปลาสปาสปา
เช้านะเจ้ามันนั่น ปิง
มีปีกมานี่
เศร้าเศร้าเศร้า
ขึ้นไหมขึ้นไหม
เจ้าโตได้
พี่ได้ไปเลย พี่ได้ไปเลย
โตทอดกี่ดัง หยิบหมูลง
ขึ้นไปอาบน้ำ เห็ดบาปพัวหมูอีกดิเฮ้ย
อุ้ยเพื่อนพี่น้องโตเพิ่นทอกี่ดังเพิ่นจากปรับหมูลง อันนี้บอกจะเห็นดินลาย
เป็นดอกเพื่อจะอาบน้ำไหม
เดี๋ยวพี่นายลงไป
อันนี้บอกเลยออกกำลังกายแน่ ปืดโอ้ ปืดดังแดงเลย เอาดังบาทด้วยค่ะ
มาสิล่างไงเอามา
เฮ้ยจุกดังระบาดเลยค่ะ นี่ ถืออีชักเด
คืออีก
เด
นักรบย่อนมีบาดแผล
โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับจะได้ ตายเห็ดบาปได้อีดีสุดเลย ได้เลยว่าส่ง เออ <laughs> ผู้ขี้ไข่ให้แล้วแหม่ คือ บักหลายคน
เอาเฮมาไหมหน่อย
เฮ้ยังพอแล้ว
เอาหลังจะไปถึงยังไอ้แสง
เอาป้าได้ยัง
ตอนหลบลก
กระถือเบื้องนึงนี่แหละ
บ่น่านะ
บอมันแดงมันบาด
บ่ได้บาด
เบอร์มันแดงน่าจะถือ
เออน่าจะตอนกอดกันน่ะมันแบบเรียบขูด
เออ
เฮมาเฮมา
<laughs> เฮ้ย จะมันแก่ แก่แห้งป้าหนาเพิ่นเนาะ
นี่
แก่แห้งแก่แห้ง
ฮะ
เออสบายดีซาซาป้าซาเบียดมาจะใส่
สบายดีเด้อเอ๋ยเฮ็ดเล็บบ่เฮ็ดเล็บบ่เอ๋ย
เฮ็ด
สองไอ้แซงบ่
จะเฮ็ดเล็บเท่าได้
เฮ็ดเล็บบ่
สองห้าเลย
10 นิ้ว 50,000
สองจะบ่
เออสิบนี่เอา50,000 45มาหลายบ่เอ่ย
บ่ได้บ่ได้ขอตัดหนังแถมให้นำเด้
โอ้ เออเอาหาเฮ็ดแต่นิ้วดึงเดี๋ยว
จะมีมิ้นขี้ต้มเด้
โอ้แต่อีโต้นตลกอันนั้น
พอเห็นแล้ว
หัวซุปลงกระล่างลงขี้ต้ม
หายอยู่เรา
พออยู่แล้ว
โซ่
หัวสุกเนาะ
อันนี้มาเอานี่มันเป็นแนว
เฮ้ยเอาขี้ต้มโมหัวเราอีก
อันนี้สิไปสอนอีกวะนี่
สอนกุ้งบ่
สอนป้า อยากก็ว่ายายา สาวๆเฮ็ดอีหยังอะดิ
เฮาสีเฮ็ด
ซ่อมผัก
อันนั้นหมอหอนปลาพี่น้องจุ่มปลา
เออจุ่มปลา
แก่แท้แก่ว่านี่นะ
พักกับแกคือเจะคล้าของหั่นแหละ
ไปเฮ็ดจังไดเนี่ย
เออ ป้านั่นถ้าอยากเก็บให้มันขี้ที่ขี้ทีเนาะ
จะจับเบิ่งฮะ
ป้าสิบ่ได้แต่หยอดมันพู
เอาแต่หยอดมันแต่ว่า
หยอดมันยังแก่นี่
หย่อนมันยังแก่ซ้ำสิได้หย่ำ
หยอดมันยังแก่
เอาแต่ใบมันบ่
พอแล้วเด้
เออเอาแต่ใบมัน
บ่เอาหยัง
เอาแต่บอนหยอดมัน
บ่เอาหยังเฮ้ย
นี่นะสุกนี่เดียวเดี๋ยวนี้เขาบ่เอานะนี่มันแก่ผู้
อันนี้เนี่ยเสียมันให้แก่กว่า
มันสิหายได้อฮะ
อันนี้มันให้แก่กว่านะเฮ้ย
มันเฮ็ดจะสิมันให้หายได้อฮะ
หายยัง
ใส่เจ้าของบอกให้มันมาสอบเองเบิ้ง
มันแก่ก็บ่เอาสิกินจะบ่ผู้
เอาแต่ใบมัน
แก่แท้แก่ว่ะ
นี่เอาแต่นี่ก็พอนี่เอายังหลาย
จ้าจ้า มื้อนี้บ่ได้ยินเสียงอาติว่าโป้หัวแบบคือแต่ละมื้ออะ
แบบแก่แบบแก่แฮะ
มาเบิ่งดูเจ้าของพักนี่หัน
ไปจัง
แก่ซ้ำเจ้าของปลูกกะลี
เออ
เอาไม่มีคนกินเนาะ
ตอนมันอ่อนๆคือบ่พากันเด็ดว้าว
มีคนกินจ้าบ่มีคนกิน
เออเด้อบ่แม่น
มันหมูสิเด็ดผัดว่าให้หมู
เอ้ย
มันแก่เบิดแต่บ่เด็ดกินมาผัก
เอ้
พอแล้ว
สลัดคือกันแต่สิแก่ได้
อีสุ
มันบ่
มีเห็ดคือบักลักกี้เลยนะ
สั่นขน
โอ้ยขี้ต้มผู้ดีถือกูมาจากนี่
เหม็น
คือด่างเนี่ยได้ขี้ต้มยังเป็นก่อน
ใส่ใส่
อีจับเบิ่ง เอ้า สิสอนอีหยังอีกบ่ดิ
เอาปลา
ป้าไปใส่
ปลาที่ฟังเลย ปลาหิม
เอาดึงขึ้นแข้งติอันนั้นมันหย่อนนะ มันดื้อเอามันหย่อนนะ
มาจับไปผมเลย
มื้อนี้อันบ้านบ้านน้อยน่ะคือคืนพี่น้อง
จับไปหน่อย
คือคืนได้หัวก็จนเจ็บท้องแข็ง
อ้าวไอ้แซงจะไปเยอะไป โอ้โหเจอแล้วเจอแล้ว
ปลาคอปลาคอ มันอยู่นี่เนาะลงน้ำ
มันอยู่ในนี่แหละไอ้แสง
เออมันอยู่ในเจ้ อู้ดังอายกับหนอกแกผู้ที่คือกันเนาะ
อย่ายกที่เราอย่ายกที่เรา
เออ
ยกมันก็ออกแล้ว
หรือว่าเอากันก่อน
ไปแล้ว
ไปงุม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 
จะบ่ยิกตีนไว้ก่อนเอางุ้ม
เอาตีนหันเขาไปไหนตีนตัวนี้
ตีนแฮ
เออตีนแห้งเขาไปไหนโอ้ได้เลย
โอ้ตัวหน่อยเว้ยตัวหน่อยโอ้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อู้
ง่ายบ่
เหยียบตีนมันลงขี้ต้มค่ะ
เหยียบตีนแห้ไว้ในขี้ตม
ปลายังวะ
ปอจะไปเอาอยู่บอนหัวสิงไข่หันไหนแซงมันหลาย
ไปยัง
ปาก
ป๊าด
โอ้
เอาเลยไปเหยียบปาก
เอา
ฮะ
ใช้แต่ของใส่ไปเอาของใส่ได้ไหม
เอาตัวใหญ่นะ
โอ้
โอ้
ออกเลย
เต้นตามปาก
เลือดออกจักเลย
เดี๋ยวปากจะ
เพิ่งค่ะ
แควก็แควออก
กับปัก
ก็
มีแต่ตัวน้อยเนาะมันอยู่ในห้องนี่เนาะ
เอาห้องว่าเขาเอากระผูมา
มันเห็ดทางมันเนาะป่าเนาะ
แม่ไปเลย
มันอยู่หงพงเด้มาสิ
เฮ็ดห้างมันเด้
เจ้าคือว่าจับเฮเขามา
เห็ดถำมัน
ไปเอาเบื้องไหนแสง
เอาอยู่บ่เลย
ไปยังไง
ปานี่อู้ออกเลย
บ่เอาแต่ตัวใหญ่ซะ
อู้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 
เอายอดเอาจับแพ้เขาเลยก็ยอดมัน
อย่าพายอย่าพายอย่าพาย
โอ้ยเดี๋ยวให้เรางมก่อนเดี๋ยวก็จะย่อ
อู้
เขาแล้วเขาแล้วเขาแน่แล้ว
ขึ้น
ออกบอกเขาเอากระคูมา
อ้าวก็คู่มาได้อ่ะ น้ำไหลก่อน
อัน
มันจะตัวน้อย
นี้นี่แม่แล้วว่าอันดุ้งจับว่าเราอยากได้ไปขันสม
ดุ้งใส่
ลุงบางมันยาก
โอ้เอาเลยเจ๊
โอ้ ปลาจอมหั่นบ่ปลาซิว
บ่ปลาใหญ่
ปลาปากใช่ไหม
ปลา
ปลาปาก
เอาไปให้เราเด้อฮะ
เอาปลาปากคือเอา
เอาบ่
เอา
เอาปลาปากหันดีกว่า
เออปลา
มันมีสีมีหนัง ปลาอันนี้มันจอยก็
ไป
กูไปเอาบอล <coughs> กอสิงไข่หั่นไอ้แซงหลาย
เคยอยากได้ปลาตัวใหม่ ปลานี่มันจอยมันบ่มีเนื้อเลย
อันมือเพิ่น สิเอาอันนั้นปลานิ่นี่มันต้องเลี้ยงน้ำเด้อโอ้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  เอาเลย ปาด
ตัวเดียว
เลิกแม่ดากิ
ดินไปดินมา
คือตัวหนอง
เออตอนหน่อยก็อ้าวเพราะว่าอันดุงเราสิเอาไปขันสม อ้าว โอ้ฮันเด้เด้เด้โอ้
หัว
โอ้โอ้โอ้
นี่ตัวใหญ่
หัวหัว
อยู่สอง
เอ็ดจังสีคักเนาะคักก็บ้านแฮข่อยบ้านเห็น
ปลาปาก
ใช่เลยเบิ่งได้เฮ้ย
เออ
กับปลานิ่
เอาอัน
เอาเพื่อยาย
นตัวหนึ่ง
เอาปลาปากหั่น
ออกให้ได้
ปลาปากสองหั่น
นี่
เอาใครไปเอาในใส่สุกบ่
เด้ให้ซุกไปเอาซุกเอามาให้แด้
มันยืดเลย
เอาเนี่ยใส่มันในซุป
ปลาปากเอาเนาะปลานิ่นเอาอยู่บ่
เออ
เอา
เอาดอกเนาะ
ปลานิ่นบ่เอาก็ได้
มันถ้าได้ตัวใหญ่จังเอาเนาะ ได้เบิ่งก่อน หมอมันยังชิมได้อยู่ไป
เบิ่งเบิ่ง
หาก่อน มันบ่ใหญ่ปานใด
นี่ปลาพี่น้อง
เอาตัวใหญ่มันดู
ปลาปลา
นี่
โอ้โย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 ตะกี้คาบตะกี้คาบคาบคาบ
เอา
บอกเลยอย่าหาวดิสวัสดี
ตาบอกไง
แต่อีโต้นเราเจ้าซื้อยาให้เรานี่ป้านี่
บอกเลยอย่าหาว
มาทันคอ
ใช่
จะซื้อยาท่าให้เราเด้อซื้อยาสุดให้เราเด้อ
บอก เลยว่าอย่าหาวครับอาไอ้ดาเอ้ย
หัวดิกโลกี่ต้มมักได้เถื่อเด้อ อีโต้นหัวเขาพี่น้องเอ้ยบาซุกเพิ่นอันนั้น
บอกเลยว่าอย่าหาว ตกขี้ต้มปลา
ทำลายร่างกาย
บอกเลยอย่าหาว
ทำลายร่างกายไอ้ Khamseng
อย่าหาวกับพี่
โต้ทออันนั้นฉากคุณเอ้ยกับ โต้สมุด
บ่สงครามนี่เขาว่าได้เป็นคนเริ่มก่อนได้แล้วเป็นคนเริ่มก่อน
อันนี้ตัวนี้มันโดด
เออมันอยู่ในผักอันนี้เนาะ ผักกระจอง โอ้อยากเอาคือถิ่ม
อยู่บนหัวสิงไข่มันอันใหญ่
มีซิปพอกซิปแพ็คเนาะแต่ว่าเนาะ
มันอยู่ผีเสียแสง
มาหอยใหญ่
อันกล่องนี้เถอะ
บ่
ใจสิขาดอันกล่องนี้เถอะ
ว่าอีกแนวหนึ่งไหน
ตามปลา
หอยใหญ่บ่พี่น้อง
หอยพี่น้องหอย
โอ้มันหมดอัน
ต้องใส่สินแต้ม
ปูนบอลมันอันใหญ่
อ้าวว่าพี่นายขอสิเป็นอันนางเอก MV ให้ขอสิใส่สินแต้ม
อุ้ยนี่เด้
คือกระตนมักเออคือกระตนมัดมาจาก
พอผ่านพอผ่าน พอผ่านพอผ่าน ปลาปลาปลา มือผมแล้ว
อ๋อจะมันเดึกเนาะ
มันเดือกว่ะ
เดึกดีไปหอนผู้
โอ้เป็น
ความ
หูคุ้มค่ะ
หู
แม่
มันอยู่วันอยู่
โอ้มัน หู
มันเข้าไปดีเนาะ
ปลาอยู่ มันมาเขาหูมันบดินเลย ฮ่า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 
เดี๋ยว มีกบน้ำได้นี่เด้อครับเบิ่งเด้อ
บ่ค่อยมีบ่
บ่ค่อยมีเนาะนี่
น้ำอยู่ป่าหน่อยช่องโต
พุ่นไอ้แสง
เขาหู
บ่มีบ่มี
บอลหัวทิ้งไข่นี่ นี่ไปบอลหัวทิ้งไข่นี่จะได้แน่นอน
พี่อยู่
ได้
ปลาปากเออเอาเลย
บ่ใหญ่เด้
บ่ใหญ่ก็เอา
บ่ใหญ่ก็บ่เอา
บ่ก็ได้
มันได้ป่ะเออมันบ่ใหญ่
เจอกันยังที่ใดอยู่
มันสิได้อยู่
อันเด้ตัวน่ะฮะ แต่อีโตนะสุกเลย เออ ไปพี่น้อง ซ้อนมานี่ ป้ามากล้วยอีเมกะมีแต่หน่วยงามๆเครื่องงามๆมากล้วยนี่มันเป็นอัน เป็นเครื่องนึงแล้วมันก็สิตายเด้อพี่น้องเด้อ
คักเลยตัวนี้
โอ้
อลีอลี
เออ
แมามา
เฮ็ดอลีได้บัดนี่ มาถึงมุมซอยเฮ็ดอลีได้
โอ้
อู้ถ่ายให้แน่
โอ้ยสิไปทางได้เลยคอย
มา
ต้องสตอรี่เด้อ
ลงลงลง
เอาเดินมาดิ
เดี๋ยวเอา เดินตัวนี้แหละ
ปาก
ใช่แล้ว
นี่
อันนี้นี่
นี่คู่
ใส่
นี่คู่เอาซุกคู่เนี่ย
ถ้าปากนี่เฮ็ดยังได้ลาบ
กินยังก็ได้ เฮ็ดยังก็ได้
ต้มกระเทียมกัน
อู้อู้
ป้า
มีแต่ปลาปากล้วนได้นี่
อู้เอาคืนจับอันนั้นคืนน้อย
แย่เข้าไปกับปูครบมือเลยตื่นเบิด
ๆน้อยๆแย้งแต่ก็จับกันใส่อันนั้น
คือบ่ให้บ้าวเสือแดงมาหุ้มวะ
เนาะ ตายเดี๋ยวพวกเขา
ปลาเต็มตำเขียวแต่ปุ๊ก
ท้องโตเดี๋ยวได้มาตีปากเถอะ
ปุ๊กเลย
ครั้งนี้ครั้งนี้
เฮ้ย คือบ่เห็น
อ่ะโอ้ยลงก็ได้อีกเลยนิดหน่อย โอ้ยโอ้ย
ปากมันอยู่ในนี้เนาะ
โอ้แม่นเด้อ
โอ้ยไข่ดี
อู้มันออกอีกเจน
บ่
ที่ไหน
มันบ่แจกบ่
โอ้โห
ลอย
ต้องเข้าอีก
อยู่ใส่วะ ก็คือบ่เห็น
จะคุย
มันออกไปแล้วมันออก
คือบ่เห็นบ่เห็นอีหยัง
หยุ่มงุบในแจ้มันตีสู
มันบ่มีมันออกอะ
มาว่ะโอ้
โอ้
เสียนดีว่ะ
มันทั้งแม่น
เฮ้ยแสง กิน
โอ้ยออกเลย
นี่คือตัวน้อยๆ
อีตูนมันดิ
ไปวันไหมเบิดเหรอ อ้าวยังอยู่บ่
โอ้เลยตัวนี้ อันเด้สุกจากกติอันนั้นก้ามนี่
บ่ ไปบ้านนั้นไปบ้านนั้น โอ้ได้มานอยู่พี่น้อง
เออเด้
หลายอยู่ได้หาคน
ใช่
โอ้พี่อยู่พี่
โอ้
เหลือเฟือ
เออนะ
พอดีปิ
เออเอาแต่ปลา
มาพอดีปิ
พอดีปีไง ไม่พอหรอปะ
ปลาใหญ่บ่พี่น้อง
เอาอีกก็ได้
เอาอีกบ่
ไปไหม
ปลาเป็นไงดอกของไง
อู้หูหูพี่ไอ้แสง อู้
โอ้
พี่
โอ้
โอ้ออกข้างมันเลยใส่
นี่นี่นี่กูจับนี่
โนแมน
<laughs> จับผิดอันบ่จักน้อย
นี่ ปลานี่นี่เอาอยู่บ่
ปล่อย
ปล่อยเนาะ
เบา
ดิ อู้พี่ จัดมัน
ๆบ่แล้วกะอันนี้ลงเนาะกะบ่ตอง
ไปทางพี่มาก
ไปแล้ว
ก็มีแต่ปลานิดนะแสง
บ่ได้
ปลานิดนี่
เลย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  ไปยังไง
ย่อขึ้นย่อขึ้น อยู่ได้นี่ได้นะ
อันนี้
เออ เออเนาะ
3-4 โต
มันดีอยู่แยงสิเด้อ
พอดีอยู่ดีกินครับอุดมสมบูรณ์ขนาดบ้านเพิ่น น้ำนี่เท่าแม่แล้วว่าอยู่ตลอดปีบ่มีน้ำตลอด
พ่อบ่เอาอีก
อยู่
ปีเด้
แมน
คืออยู่ว่าน้ำตื้นๆบ่อ๋อสูบใส่เรื่อยๆตลอด
อมใส่ตลอด
อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวได้อนี่เขานี่ ยัง
มื้อหน้า
ป้าด
เขาจะมาเฮ็ดคลิปนั่งกินก็ยามแรงๆเนาะ
ป้าดปิดถึงกินได้ติ
ปิดกินข้าวตดหั่นนะ
อันหนึ่งข้อได้ติอันหนึ่ง
จะเอาตัวใดป้าไป
อันเดียว
เอามากินโนโนโนจะกินของข่อยจะกินของข่อยโนโนโน
อันดิ ห่วงได้นี่บาสุกเห็นบอกคือพักกันจนแก่เฒ่าถิ่มซื่อๆทุกคน
ป้าไปเฮ็ดแนวมีประโยชน์
เออกินอันนี้บ่มีประโยชน์เถอะบ่เฮ้ย
บ้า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  ยึดบ่อยาก
ป้าก็หมกม่วงกับหมักลายนี่เฮ้ย พ่อหมักเดือก็บ่ให้
โอ้เข้าไปแล้วแจ้งก็คือ
พูนออกอีกเคยจ้ะ
ยังไว้ที่ไอ้แสงไปหลักครับ
อู้
ปนี้ปนี้
จับเลย
เอ็งสิไปจับให้มะ
ไม่ได้จับไม่ได้
พี่นั่งจับก่อน
แตกข้างเลยพี่น้อง
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่ฮัก
เพาะเลยเฮ้ย เพาะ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 เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ย ไข่จ้อย
บ่ติดเลยบ่
<laughs> คนเป็น จะสร้างแห้งกดเต็ม
เอาบ่หมุดยิงเอา
มันจริง
หมุดยิงเอา
สิเห็นพุงอยู่บ่นี่
บ่มีครับ
มี
มีบ่
ดึงอันนี้เข้ามาให้ถอยเด้อ
มันบ่ได้ยิน
เออดึงอะไรเข้ามา
บ่ตึงบ่ตัก
มันแบบมันนอนอยู่แยงมันดี
นี่อยู่ระดับ 4-5 โต
โอ้ออกไป
มันออกก็ได้
ผมมัน
มีอยู่ระดับ4-5 ตัว บ่เห็นพอโต
แล้วรับ เออว่าบ่ได้เนาะ
จับขึ้นมาให้เบิ่งหน่อยติโอ้ยโอ้ยอยู่
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ น่ะเด็กป้าพอโอเคย
โอ้
ว่าโคก็ยังหลายเนาะ
โยนมาแต่พ่อน้ำคงแต่หนา
มีแต่ตัวจ่อยๆมันบ่ได้กิน
บ่ได้จักโต
เออวางแฮมันขา
บ่ได้เพราะโตอ้ายเอ้ยอุ้ยเด้เด้เด้
เด้
เฮ้ย ได้อยู่ได้
ตัวใหญ่เด้อ
ปลาใหญ่อยู่ ไป
ไปพ่อไปเมื่อ
เออ ไปละ พอแล้วแหละเด้
แสบหน้าล่ะ
ก็
แสบหน้าแสบตาอะไร